เดี๋ยวเดี๋ยวกูสิไปเอาแล้วครับมันนอนยังมันนอนบ่
นอนดับเบิดสองคนไม่ไอ้นั่นนั่นกระเป๋าเงินอยู่หันนั่นไอ้
โอ้ยโอ๊ตแบบก่อน
เออเออ
โอ้
อย่าปากอย่าปาก
คอยฝันเหี่ยวบ้าเนี่ย
มัน มันสิหูเมื่ออย่าปาก บักขาดมันก็เทกูที่ทางเนี่ย
โอ้ย ปวดเหี่ยวอีดีนะบัดนี้
จักหน่อยมันตื่น
มันปวดเป็นฝันเด้บัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวชิออก
พวกสู้ไปเอาซะ
ไอ้ คอยเขาไปจอบเอากระเป๋าเงินนั่นกระเป๋าเงินหมดยังไงนึงไอ้
เหี่ยวชิออกแล้วไปหาเหี่ยวมอง
ไอ้
กูอีล่ะเออไปก็ไปก็
ใด
อย่าปากด้วยเมมันจะมันอยู่เมื่อเด้อ
โอ้ ปวดเหี่ยวก็พ่อปวดเหี่ยวโอ้ย
เนี่ย ว่าพอท่านชุดขวาน
มองนี่ ก็มีแต่ปลาหญ้าบาดนี่
มัน มันปะหูเมื่อสักมาเนี่ยวะ
ไปมองไหนแล้วมัน
อย่ามาทางพี่กูสิบุ ปุ่นหันหน้าไปทางพุ่นหันหน้าไปทางพุ่น
เป็นเหี่ยวหามองแปลนๆก่อนไปทั้งพูดก็มีแต่ปลาหญ้าโอ้ย
บักตายว้าเอาเหยียบมือกูหาเลย
หาเด้ โอ้ย
เหยียบมือกู
ขอนใหม่ตัวนี่
ดอกไม้แม่มึงจะได้กูนี่แต่คนบอกจ้อย
โอ้ย เหี่ยวเสียขอนใหม่นี่ล่ะ
โอ้ยบอกว่าค้อนใหม่สับไป โอ้ย ตายหลอดพวกกัน อย่าบันไดกับพ่อเงียว มาเงียวที่หัวกูนี่แหละ
มีแห้งแล้วบัดนี้
เมียงที่มึงกับกูที่เปียกบนหัว
นอนต่อ
มีมันกินหมากกะทินมาเพราะว่ามีแต่กินหมากกะทินเหี่ยวก็ได้ กูเปียกบนหัวมันเหี่ยวจะกู
เป็นจังไอ้คือบอกกระเป๋ามาไม่ไอ้
เอาเหี่ยวเหี่ยวจะเลยบอกบอกสูงมันเหี่ยวสิ
เอากลับมานี่ คอยให้บอก ให้เจ้ามันก็ไปเอาไม้ไม่ได้มันนอนย้อนเต็งย้อนคอยถอดเอาดึงหัวมันขึ้นค่อยๆแล้วก็ดึงกระเป๋ามา คอยข้างก็ไปไว้ ไอ้ก็ไปเอาไม้ไว้
อ๋อ
กูอีหลาน
อิหยังกันมีแต่กูครับกูโอ้ย
โอ้เจ็บท้องเด้ มาเด้
หัว อย่าว่าไหน
เจ็บท้องแล้วมาเด้โอ้ย ปวดเหนียวยังปวดแล้วมาเจ็บท้องขี่อีกมาเด้
สิมาหลีบอลปีโดยันมันมาบอลเก่า
สงสัยเป็นกินตับบักฮุง มานำทาง หิวเข่าหลายก็เลยกินตับบักฮุง
มึงยาง มึงยางบ่โหลดกูสิร้อยเงินมึงให้
โอ้ โอ้ยสิออกแล้ว
โอ๊ะ
ตดก็ออกขี่ก็ชิออกนะบัดนี้ไปหมองไหนเนาะบัดนี้
เอออยู่หันแล้วอย่าจะมาทางพี่อยู่หัน
หาหมองขี่ก่อน โอ้ยเสียตาดีๆก่อนบ่เห็นหุ่ง
ใกล้แน่กูปลอดภัยมันไปหมดก็ว้า ยังหันหนาบ้าหากูอยู่
โอ้มาขี่ชะมองนี่นะ
ว้า
พูดจอมปัววะ
พูดทว่าโอ้ยบังหามึงเหรอ
ขี่ชะมองนี่ก่อน ขี่ก่อนนะ ขี่ขี้ออกนะเจ็บท้องแฮะ
มึงอย่าจะมาขี่เส้นนี้ใด
เออ
โอ้ย
โอ้ย
บักหามเอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีแห้งเด้บาดนี้
กดดำบ่ดำบักใต้หลอนมึงเอ้ย
โอ้หาไม่แก่ก่อนบาดนี้ โอ้
สวยเถสวยว่าโอ้ย
หาไม่แก่ก่อน
เช็ด ไปแกล้งแม่มันจะได้มือกูเนี่ย เอาเห็นมึงเห็น เอาที่เธอสบายใจ เอา
สิหลอดคักละบ่บัดนี้ ยังบ่หลอดคัก
โอ้
โอ้เหม็นจนกุย
ยังบ่หลอนจะได้มือกูเมือกมาแล้ว
โอ้หาเซ็ตใบใหม่ก่อน เซ็ตชัดดีหลัง
เออเห็ดเอาเห็ด บักกาว
เซ็ต เออบ่เหม็นละ ใครเดียวมันหลอนละบัดนี้ โอ้ นอนก่อน มีแห้งแล้ว
โอ้ย ถึงขี่ถึงเหี่ยวบักอาบักเอ้ย มันจะแตกมะเขือบ่ตอนเช้ามีแต่ในมะเขือ กูบ่เอาอีแม่หรอกคนเด้อ กูอยากได้ก็เอาซะ อ้าว กูอยากได้ก็เอาโลดชุกกูบ่เอาหัวมันดอกก่อน ก็ขี่ทุ่งเหี่ยว
ไอ้จอย แต่เพื่อเกือกอีหยังมันมิน ไปไปล้างไปล้างไป
บอกโชคได้มันขี่สหัวทั้งขี่ทั้งเหี่ยว
ไปไปไปล้างโอ้ยเจ้าเลย นี่ลงละ ไอ้เจ้าไปเอากระเป๋าเงินนั่นไปแต่ไหนจอยไอ้จอยนั่น เอาบ่ได้บ่ผ่านบ่ผ่านไอ้เจ้านั่นก็ไปเอาเองไปคอยข้านเข้าไปคอยข้านเข้าไป หมูบลงหมูบลงหมูบลง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้ มีแต่เงินไปเอาเมื่อเอาเมื่อไปบัดนี้ละอีปอนเอาสิไล่มาสุริไส้หนี้จากอาบ้าน
พี่น้องเอ๋ย สุริชัยฝ่ายท่าบ่ฮู้เมื่อซะแล้ว เขามาลักเก่า บ่ฮู้เมื่อในตอนนี้ ผู้ฟังเอ๋ยตาเว้นขึ้นสองแก่ ทางเท้าจะขึ้นตาวซะแล้วกลับเมื่อหาพ่อแก้วโอ้ยทางเจ้าแม่นอยู่เฮือน
โอ้ยจังไดเนาะแต่เว้นคือสวยแท้เนาะบัดนี้เนาะไอ้สูงอยู่ใส่ก็บ่เห็นมาบัดนี้สูงสูงเอ้ยสูงอ้ายสูง
โอ้
อยู่ใส่ละอ้ายบัดนี้
โอ้
อยู่ใส่
อยู่พี่โอ้ย
ออกมาทำไมเจ้าก็ได้อยู่ใส่ละบัดนี้โอ้
โอ้ย มันคอยฝันบ่
ยบ่อยากนอนแห้งแท้
แจ้งแล้วบ่นี่ว้าย
โอ้เจ้าละอ้าย
แจ้งคือปุ๊กปุ๊กไอ้นี่
น้องก็ปลุกเจ้าอยู่เด้มันสวยแล้วไหมสวยแล้วกับเมื่อไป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 เมื่อไปไป
ปุ๊กบ่ ขึ้นว่าไอ้ฝัน ไปเมื่อบานเมื่อบานเอาเออเอากระเป๋าเงินเมื่อน้ำเด้อเอากระเป๋าไปน้ำ
เอากระเป๋าเงินบ่อย
เออ กระเป๋าเงิน
เอาบริอยู่น้ำนองเด้
แม่
ฮะเอ้ยไอ้สูงเป็นคนเบิ้งกันเด้
ไอเป็นคนเบิ้ง
เออ
เอออยู่น้ำไอ
ตีใหญ่กันอยู่พอดีได้สามเพื่อเจ้าแพ้ของเจ้าเป็นคนเบิ้ง
เออไอ ไอจะไปเอาก่อนเออไอไอลงอยู่บอนไว้
เอากระเป๋าเงินไปเอาไป
ไอนอนเฝ้าอยู่
ไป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 
ว้าย
ดีใจแล้วไปสิเมื่อละแม่หัวเจ้าหัวคักขนาดเจ้าเนาะ
ว้าย ว้าย สุริชัยน้องหยอกไอ้บ่
ย่ออีหยังนะบัดนี้
กระเป๋าน้องเอาไว้แม่นบ่
เอาไว้หะละ
เออน้องเอาไว้
ป้าป้าเมื่อบัดนี้
เอาไว้แล้วอยู่ไสแล้วพอเห็นเป้ไปนับบัดนี้กระเป๋าเงินเฮา
จะเป็นบ้าที่ไอ้สูง
บ้าจังไดไอ้ก็นอนเฝ้าอยู่นี่น่ะ
จะยังมาตัวมาหลอกคอยเจ้าเป็นคนเอาไว้เงินกระไดอยู่ใส่
น้องตื่นก่อนแม่นบ่น้องปลุกไอ้แสดงว่าน้องนี่เอาเมียนไว้ก่อน
เห็นบ่ว่าไปทุกที่ตัวแดได้กระไดเจ้าจะมาเรื่องหาราชคอยได้สูงเด้อ
เอาจะหาเรื่องจะใด
ไปเอามาเงินนั่นก็ไม่เด็กหน่อยได้หยอกกันได้ฝ่ามือเอาสบนี่ฝ่ามือใส่ได้
จะเอาจังใดมันบ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้ น้องบ่ได้เอาไว้บ่
อืม
มันไปใช้บ่
หยอกคอยอีก มาหยอกกันสอ้ายไป
ไอ้ก็ ลุกมาเหี่ยว เทื่อที่สองก็ลุกมา ถ่าย เอ้า คือเห็นหอยตีนบัดนี้ มีหอยตีนมาดิ ต่างแท้เบิ่ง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 คักเบิ่งบ่แม่นหอยตีนเฮาเด้นี่ บ่แม่นหอยตีนเจ้าบ่แม่นหอยตีน ข่อย
จะเป็นบ้าจะยุกมันเหี่ยวมันขี่นั่นสองเทื่อสามเทื่อไม่ห้อยตีนเจ้าทั้งหมดเจ้าเบิ่งแน่ไม่ต้องห้อยตีนเจ้าเจ้าเบิ่งแน่
หอยตีนนั่นมันหอยตีนไงหอยตีน ข่อยนี่มันหอยตีนน้อยๆนี่หอยตีนกูนี่นี่น้อยๆนี่นี่ เบอร์เก้ายังดี
หยอก
เขาเน้นเบอร์เบอร์ โอ้ย
หยอก
เบอร์สิบเบอร์
หยอกเป็นเป็นเจ้ารายไปเมื่อไว้
สิบเอ็ด
เอาเอากระเป๋าเงินไปเมื่อไปไปไปหาพ่อไว้
เสียไปได้จังได
ไว้นายไว้
มันบ่เห็นกระเป๋าเงินเจ้าวะ โจรมันลักเอาเงินเขาแล้วเดี๋ยวนี้
จะยมาหาเรื่องว่าสิบตัวแดนได้สูงเด้อ
บ่ได้หาเรื่องได้ห้อยตีนเขามา
โจรนี่ยังสิมาหลักเงินหลักคำมีแต่ขอกับเจ้าสองคนได้ไหม
โอ้ย
เส้เงินนั่นเจ้าไว้ใส่
ก็ยังว่าลุกไม่ขี่ไม่เหี่ยวบัดนี้
ไปเอา
มีห้อยตีนโจร
ไปเอามา ไปเอาเงินมาไปเอาเงินมา ไว้
มันบ่เห็นจะเอาได้จังได
ฮันได้เห็นจะเสือไว้ เสือไว้ได้ไม่นะไป
บ่ได้เชื่อง
เอา ไปเอามาเงินนะไป
บ่ได้เชื่อง
ไปเอาเงินมานั่น
บ่ได้เชื่อง บ่ได้เชื่องหมูนอนหมูนหัวอยู่ หมูนหัวไว้อย่างดี ตอนมา เหี่ยว แล้วก็ตอนมาทายโอ้
แล้วเจ้าเสื้อไม่เห็นเป็นบ่นี่
ตอนตอนลุกมาทาย
นี่ นี่อยู่นี่เห็นบ่
เชือกอยู่ใส่
ใส่เอ๊อยู่นี่
อยู่ใส่อยู่ใส่ว้าย
นี่
ว้าย จะดึงร้องหลายเลย เห็นเบิดละบัดนี้ ดับปื้อๆแล้วบ่จัก
เออ เอาบ่เสื้อ
ว้า
อยู่นี่ อยู่นี่กระเป๋าเงินอยู่นี่เอามาไปเมื่อ
มันบ่เห็นมันบ่มี โอ้ยเงินห้าสิบล้านร้อยล้านที่ไปเอามาอย่าทงอยู่นี่
เอามา เอามาอยู่นี่อยู่นี่
มันบ่มี
มาเอามา
ว้าย มันบ่มี จังว่าโจรลักไปแล้ว
ถึงว่าเป็นตาได้ได้สูง
โอ้ยจังว่าเบิ่งห้อยตีนเขาที่ห้อยตีนเขา
เจ้าเบิ่งหน้าคนบ่เป็นหน้าพอเจ้าได้
เออ เบิ่งหน้ามึงก็บ่เป็นหน้าเสี่ยวกูไว้ มึงเป็นนอกเคยกู
จะมาหาตัวคนจังไหน เงินนะหาสิบล้านได้
กูก็คืออุกใจทำอยู่เนาะกันมันเสียแบบ
แต่สิว่ามันไม่เสียง่ายๆมันเป็นไปบ่ได้ได้สูง ห้าสิบล้านได้กันเห็นนะข้อขาดด้วยของข้าเจ้าด้วยแม่
กูจะตายก่อนมึงแล้วบาดนี่กู กูจะตายแบบง่ายๆดีกว่าจะตายแบบดึกลงทับลง
จะสิตายไปไหน
กูยันข้อขาด
เงินห้าสิบล้านมันบ่เห็นเอาไปใส่เงินนั่นแหม
กูก็บูฮูคือกัน กูก็รับกูก็ทั้งฝันทั้งรับทั้งฝันนะกูก็นอน กูก็บูฮูเมื่อ
สิมีแต่เจ้าเป็นบ้าให้อยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
กูอยากตายเนาะกู กูก็หายไปก่อนนะ
ไอ้สวงเอ้ยเงินตั้งห้าสิบล้าน เพราะนั้นสั่งเนื้อทั้งการแม่นผู้ใดทำเสียแม่นสิตายข้าวนั้น
กูและจะตายก่อน กูเป็นผู้รักษาเงินเนาะ
ตื่นขึ้นมาเงินเสียจอยเมียใส่พลอยพร้อมลูกอ่อน ไอ้สู้เอ้ยพอนั่นนะพ้นสังการตั้งแต่น้อยสิตีข้าบ่าวพี่สาย เงินตั้งห้าสิบล้านผ่านต่อทั้งชีวิตขั้นเป็นตายก็ขอยอมแม่นสีย่อว่าอยู่ ไอ้คนเอ้ย เอาไปใส่บอกให้น้องโอ้
กูได้เอาไปใส่ยังว่านอนเฝ้าอยู่ แต่ว่าบูหูเมื่อ โจรมาลักเอาไป
โอ้ยเป็นอย่างนี้เอาไปใส่คือบอกโอ้ใส่เอ้ยบอกน้องเด้
โจรลักไปแล้วคันบ่เห็นก็เป็นโจรลักแล้ว
โอ้ยแม่เอ้ยแม่ ห้าสิบล้านนอเทเท บักใส่ดาวยันเตตายดอกแม่เอ้ย
มึงบ่ตายดอกกูพี่ที่ที่ตายก่อน กูเป็นผู้เฝ้าเงินผู้รักษาเงิน
ดีดอ
มันบ่มีดอกบ่เห็นดอกโจรลักคักๆแล้วโจรเอาไปแล้ว เอาหัวกูไปใส่แล้วมันโอ้ยหมวกกู
สวงนั่นอยู่หายเป็นบ่ไอ้เด็กใช้
อยู่ใส่เองบัดนี้
อยู่นี่ไอ้อยู่นี่
อยู่ใส่เอง
อยู่นี่นี่
กูจะมาเปิดของกู มันมีแต่โทรทัศน์สีแหละอยู่ในนี่
ใส่เจ้าเสื่องข่อยมันบ่เอามาออกมาโลด
บ่ได้เชื่อ ว้าย
เอามา
มันมีแต่
เอามา เอามาเดี๋ยวนี้
มันมีแต่ผมอยู่ในนี่ มีแต่ขน มันบ่มีเงินนะมีแต่ขนอยู่นี่
ตัวดอกว่า
บ่ได้ตัว
ขั้นตัวเมื่อรถมันบอกอีกว่า
ไปบอกเพิ่น โอ้ยก็บอกเพิ่นแล้วโอ้ย
สูง สูงไว้แน่ไว้
กูญาติเนี่ยญาติเพิ่นสิหาญาติเพิ่นสิตีญาติสิขา
สูง ไปบอกอีพ่อไอ้ไว้ไว้ไอ้ไว้
ว้าฟ้าวไปฟ้าวไป